อุ้ยเบียร์ ว้าว เยี่ยม ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ เนาะ มื้อนี้เพิ่งเลิกงาน ว่าสิออก เอ้ย ว่าสิพาไปตลาดไปซื้อ หาเบิ่งเนื้อมาย่างกินนะครับ ก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะ ห่างหายไปโดนครับ เฮ็ดงานมีโอหลาย <laughs> ก็เลยพักผ่อนนะครับ บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่ง มีมื้อนี้คิดอยากกินเนื้อย่างนะครับ เดี๋ยวพาไปตลาดนะครับเนาะ ไปเบิ่งกัน โอ้ กับบรรยากาศช่วงเช้าๆ นะครับ โอ้ หน้าโรงงานเลยแหละ ไป เดี๋ยวผมพาเข้าไปตลาดไปเบิ่งว่ามีเนื้อขายบ่เนาะ โอเคครับ ไปกัน เรียบร้อยครับ กลับมาจากตลาดแล้ว เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งนำกันนะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งมาอยู่มากินนำกัน ให้ไปอาบน้ำก่อน อาบน้ำแต่งตัวใหม่ๆ มาเฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องกิน ไปเบิ่งกันนะครับ ได้มาเนื้อตามที่ว่า ไป เดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนจักคราว เดี๋ยวจั่งมากินนำกันเนาะ นี่ครับ มื้อนี้สิพามากินเนื้อสะดุ้งไฟ โอ้ แจ่ว บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับเด้อ แจ่วเพี้ยขมๆ โอ้ย นี่ เฮ้ย อัวตัว อัวตัวผักกะสิมีนี่นะครับ มะระ ผักอิหยังบ่ ถั่วพูบ่ เขาเอิ้นบักถั่วพูบ่ โอ้ย เหี้ยเนาะ แล้วก็โหระพานำ นี่นะ เบิ่งพาไปใส่ไฟ เสือสะดุ้งไฟใส่จักตอนหนึ่ง บ่จะเฮ็ดสุกปานใดเด้อเนาะ เฮ็ดแบบมันสะดุ้งไฟนะ เอ้ย เดี๋ยวใส่สองตอนเลย เอ้ย เด็ด ย่างพอแบบกรอบนอกนุ่มในประมาณนี้นะครับ อย่าให้มันไหม้ อย่าให้มันสุก นิ่มๆ แต่ว่าบ่กินดิบ <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานมันสิเป็นแบบใดนะครับเนาะ เบิ่งพลิกๆ เบิ่งกัน โดนเติบแล้ว ว้าว นี่พี่น้องเด้อ โอ้ย กำลัง ตอนนี้เพิ่งใส่ไปบางหัน เดี๋ยวจะมาคอยกินกันนะครับเด้อ นี่แหละเนื้อสะดุ้งไฟ บ่กินดิบครับ บ่กินดิบ โอ้โหนี่ครับได้ที่แล้ว สองตอนนี้นะ สองตอนนี้นะ มาซอยเบิ่งกินนำกันครับ มาเบิ่งนำกันครับเรียบร้อย นี่ ตอนนี้ก่อน ยับใส่กระคักนะ อุ้ยเบิ่ง ขวนตรวจเลย น้องเอ้ยเบิ่งนี่ เฮ้ยอุ้ยเห็นนี่มาควน ว้ายคัก สเต็กสเต็ก สุดยอด เบิ่ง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 อุ้ยมาครับมาอุ้ยสิบเลย มาจัดนำกันจักบาทมั้งครับ ไว้มากินนำกัน มาครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วสำหรับ เนื้อย่างสะดุ้งไฟผม นี่อู้พี่ยังควันอยู่ มาโอ้ยซิมกันจักบาท โอ้ มนุษย์ต่างดาวก็หลายแต่ว่า ว่ากินข้าวเช้าครับ แล้วก็สิสวยในเบิ่ง เห็นตะเวนแย่งตาวะ <laughs> ลบก่อนลบก่อน บ่ มาละ เฮ้ย ตะเวนแย่งตายพี่น้องหรือเปล่า มาครับมาต่อกันยับหนีแดด <laughs> โอ้ยแดดหลายปานยังซองอยู่ โอ้ข้าวเหนียว เบิ้งห้องท้องมันจักบาทเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ ยังอยู่เด้อผมเตาคนนี้เตา หายไปหลายมื้อพี่น้องเอ้ย ย้อนว่าอยากได้เงินเพิ่นนี่ล่ะ ก็เฮ็ดโอนะครับ กลับบ้านก็เลยเพลียแหน่ เมื่อยแหน่นะครับ ก็เลยพักผ่อน บ่มีเวลามาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้คืออยากกินเนื้อ ก็เลยเอามาย่างสะดุ้งไฟให้พี่น้องเบิ่ง มากินกันเด้อพี่น้องเด้อ อื้อหือ ยับปะเนี่ย 8-9 โมงแล้ว แดดส่องตาตั้งแต่เช้า มันบ่ค่อยสิได้กินข้าว <laughs> นึ่งข้าวนั่นนี่ โอ้โห ง่วงมากเลย มะระก็ได้มาเป็นหน่วยเลย ใส่เข้าไป เดี๋ยววันอาทิตย์ ผมคิดว่าอยากกินลาบไก่ป่า แต่จักสิป่าแท้บ่ บ่รู้ เดี๋ยวถ้าติดตามพี่น้องเด้อ ว่าสิไปหาเบิ่งนี่ว่ามันสิมีบ่ อยู่ร้านอาหารป่า นี่ก็อยากกินจุอยู่ได้ แต่ว่าช่วงนี้เน้นสุกไปก่อน <laughs> โอ้ มนุษย์ต่างดาวหลายฮะ เอ๊ะ ปลานี้ยังแบบสเต็ก สเต็กเนื้อแดงๆ อุ้ย จักแม่นเฒ่าหรือแม่นจั่งใดบ่เดี๋ยวนี้ แข้วก็บ่ค่อยดีครับ เนื้อเหนียวๆ ยำบ่ค่อยขาด อ้าว แดดไล่มาอีกเหรอ โอ้ ตาย ตาย กำลังกินแซ่บๆ อื้อหือ เอานั่งเอียงไปนั่งเลย นั่งหลบเดี๋ยวมันก็นั่งไป โอ้ ขยับไปบ่พ้นเนี่ย มันสุดแล้ว <laughs> มันสุดแล้ว เบิด โอ้ย โอ้ จังบ่บัดนี้ โอ้ ฮ้อนๆ เด้อ อื้อหือ อื้อหือ โอ้ย โอ้ย ว้าย ฮ้อน มา แดดส่องตาพี่น้องเอ้ย พอดีละ สิอิ่มพอดี โอ้ย โทษ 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 โทษทีนะ โอ้ย ตาย ผมใส่น้ำปานะเฮ็ดเส้นแล้ว รสใหญ่เลยพี่น้องเนาะ ว้าย ข้าวติดมือนี่ฮะ ข้าวเย็น อุ่น โอ้ย พี่น้อง <laughs> คำข้าวเหี่ย สด แบบสด โอ้ สองตอนพุ้น ตอนบักใหญ่ผู้เดียว เกือบเบิดแล้วเนี่ย อื้อหือ ดูนี่ โอ้ มนุษย์ต่างดาวหลายขนาดวะ เหนียว แบบนี้ตา โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปเนื้อย่างสะดุ้งไฟของเชฟดาเอง โอ้ย เทิงเผ็ด เทิงแดด เทิง โอ้ ทุกหลายอย่าง ก็ขอฝากพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ ไผมัก ไผชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ สำหรับคลิปกินเนื้อสะดุ้งไฟตอนพันย่างอยู่เด้อ สิกินสุกอยู่พี่น้อง <laughs> บ่ได้กินดิบ งวดนี้บ่ได้กินดิบ โอเคเนาะครับเนาะ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าครับ อาจจะมีอาหารป่าเด็ดๆ จักเป็นป่าหรือบ่ป่าแหละ เพราะว่าสิไป อยากไป อยากกินลาบไก่ป่า เลยสิไปหาอยู่ จักสิได้บ่ได้ <laughs> โอ้ ตัวที่พี่น้อง กินเผ็ดหลาย ขี้มูกไหล ว้าย แดด แดด สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ สวัสดีครับ โอ้ แดดหลาย โอ้ย เบิ่ง โอ้ย เบี้ย เยี่ยม